เอาละครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กลับมากับช่องธามไทสไนเปอร์นะฮะ วันนี้เราไม่ได้มายิงแล้วครับผมเราวันนี้เรามาล่าผีอีกรอบนะฮะ แล้วก็วันนี้
ล่าเลยนะ
<laughs> ล่าผีล่าผี
โอเค
แน่ใจนะว่าล่าเขานะ
กล้าแอะ
เนี่ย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 
ต้นกล้าสะดุ้งเลยอ่ะ
เอาอีกแล้ววันนี้เราเป็นเด็กฝึกงานนะครับต้นกล้ากล้วยน้ำว้านะฮะก็
อ่ะ
พร้อมกันยังเนี่ย
เออผมถามก่อนผีมันน่ากลัวไหมเกมนี้เนี่ย
พร้อมพร้อมพร้อม
เฮ้ยไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเกมชิลมากเลย
อ้าวก็มาดิครับเกิดมาไม่เคยกลัวผีอยู่แล้ว
คุณยิงขนาดนั้นกลัวอะไรแค่นี้
ธรรมดาธรรมดา
คุณ
พร้อมนะพร้อมไม่พร้อม
คุณเจอผีคุณเจอผีดึงหัวนะ
พร้อมพร้อม
ไป
ผีดึงหัวอย่าผวนนะคนดูอย่าผวนนะครับอย่าผวนนะ
เออ
หัวดึง
เฮ้ยเนี่ยแหมพูดกันเก่งเหลือเกินเข้าไปให้พูดให้ได้ยินนะมึงกูขอร้อง
มามาแล้ว ใส่เข้าไปไอ้เหี้ยปากสั่น
ก็มาดิครับเฮ้ย
เด็กฝึกงานครับเอ่อเริ่มมาเนี่ยเราต้องไปหาห้องที่มีผีก่อนโดยใช้
ครับ อ่า
โดยใช้เครื่อง อี เอ็ม เอฟ หาผีไม่ก็เครื่องเทอร์โมมิเตอร์หาห้องที่เย็นที่สุด
อ่าห้องที่เย็นที่สุด
ใส่อยู่แล้วไงวะทีม
เฮ้ยต้นกล้าไปกดอะไรอ่ะต้นกล้าอยากไปกดอะไรมั่วดิ
ไม่
เฮ้ย
ไม่ได้
ต้นกล้า
ต้นกล้าทำอะไรอ่ะ
กูไม่ได้
กล้าทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาดีออกไปดิออกไปเลยเพื่อน
อันนี้ไปนึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไปดิมึงมึงอยากเจอไหมอ่ะ
ผี
ไม่เดี๋ยวขอเป็นคนขออยู่ตรงกลางขออยู่ตรงกลางดีกว่าคอยระวังหลัง
นึงฟังปะ แป๊บนึง เดี๋ยวไปเดี๋ยวกล้าเดี๋ยวเห็นเห็น quest ซ้ายมือนี้ไหม quest ภาษาอังกฤษ
เนี่ยดู quest ดู quest ก่อน
อ่ะเดี๋ยว
แต่ไม่เป็นไร
ข้อหนึ่งให้หาว่าผีตัวนี้เป็นผีอะไร ข้อสองคือให้ให้ปลดปปลดปล่อยผีโดยใช้ไอ้ smudge stick เนี่ยคือที่ไอเนี้ยขาวๆเนี่ย
ธูปอะเอาง่ายเราจะเรียกว่าธูปอะธูปที่ดูเหมือนเหมือนดูเหมือนผ้าอันนั้นอะ
คือใช้ธูปเออใช้ธูป ผ้าอนามัยอ่ะ
ผ้าอนามัยอะเออไปดูดีๆมันจะเหมือน
<laughs> แล้วข้อสามคือ ไล่ผีโดยใช้ไม้กางเขน
ไม่ได้
ข้อสี่ถ่ายรูปน้ำสีดำในซิงค์นี่ผีชื่อบาบาร่าแจ็คสัน
แล้วผีชื่ออะไรอะ
เฮ้ยทำไมไฟดับอ่ะ เฮ้ยไฟกระพริบ
เฮ้ยปากกาไม่ไฟกระพริบอะ
เฮ้ยไฟกระพริบแล้วมันมานะ
อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่เฮ้ยตามหลังผมมา
กล้าเดี๋ยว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 เอ้ยไอ้ไทม์ไทม์ให้เด็กฝึกงานเดินขึ้นไปก่อนอย่านำ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวผมขอเป็นคนที่
ให้เด็กฝึกงานไปก่อน
ไปไปไปน้องครับ
สองดีกว่า
น้องครับถ้าน้องอยาก
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ถ้าน้องอยากได้ประสบการณ์ที่ดีเนี่ยน้องต้องนำไปเลยฮะ
ใช่น้องไปก่อนใช่ เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งดันตูด
<laughs> น้องครับไปเลยครับ
<laughs> เปิดประตูด้านขวาดูด้านขวาด้วยน้องกล้าเปิดประตูเข้าไป
เปิดเปิดเปิดประตูเปิดเปิดทุก
น้องกล้วยน้องกล้วย
เปิดตัวนี้เหรอ
ประตูเลยเปิดทุกห้องเลยเปิดทุกห้องเลย
ประตูไม่ไม่กดกดกดคลิกซ้ายกดคลิกซ้ายแล้วดันอ่ะเฮ้ยไม่ไฟเป็นอย่างเงี้ย
เปิดยังไง
โอ้ชิต
คลิกขวาคลิกซ้ายดันไม่ได้อ่ะ
กดคลิกซ้ายคลิกซ้ายดันดันได้นี่ไงกดคลิกซ้ายดัน
หาห้องหาห้องห้องไหนเย็นสุด
เฮ้ยกล้าทำไมประตูปิดกล้าประตูปิด
ไอ้ควายเปิดประตูไม่ได้ไม่ เปิดประตู
กล้า กล้าเฮ้ยห้องนี้แน่เลยกล้า
เปิด
กล้ารอเลย
มึงเปิดประตูก่อนมึงเปิดแม่งไอ้เหี้ย
กล้าเปิดประตูกล้าเปิดประตูดิกดคลิกกดเมาส์คลิกซ้ายแล้วดึง
เปิดยังไงเนี่ย เก็บมันถือไฟฉายอยู่เป็นไฟฉายกู
คลิกซ้ายแล้วดึง ถือได้เปิดได้กดคลิกซ้ายแล้วดึงเปิดคลิกซ้ายแล้วดึง
ไอ้เหี้ยมัน
กล้ากล้าอย่าทะลุออกมานะ
กล้า กล้าคลิก
มันแค่
กล้าทะลุออกมาไม่ได้เปิด
ประตู คลิก
กู
ประตู
ประตู
จะดันเลย มันเปิดไม่ได้
ดึงเข้ากล้าดึงเข้า
เหี้ย มึงจะดันออกสิเฮ้ย
ดึงเข้า ดึงเข้า
ช่วยมาดิครับเกิดมาไม่เคยกลัวผีอยู่แล้วเข้าไปอยู่ไปเข้าไปอยู่ดูไป โอ้
เด็กใหม่เด็กใหม่ใจเย็นเด็กใหม่ใจเย็น
เจอแล้วเจอแล้วกูเจอผีแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนอะ
อยู่ข้างล่างเลยอยู่ห้องเนี้ยห้องนี้เลยห้องกินข้าวเนี่ย
อุ้ยลบห้า
ลบสามลบสองอืม
ไปเอากล้องก่อนแป๊บนึง
เอาหนังสือวาง
เฮ้ยกูมีกล้อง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 
โอเคไม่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 ทุกคนทุกคนออกออกให้ให้ให้กล้าอยู่ตรงนี้คนเดียวแล้วก็
อีกแล้ว
เฮ้ยเจอ
เอา
คุยกับผี
freezing เจอ freezing เจอ freezing เจอ
อ่ะ
เออน้อง
freezing
โอเค
ครับน้องน้องรอน้องห้องนั้นแหละฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตามมาครับ
น้องน้องน้องไม่นี่กูกล้า
เจอ freezing
อย่าแกล้งอย่าแกล้งน้อง
โกสายสิญจน์มาแขวนแล้วแขวนเต็มห้องแล้วไม่เป็นไรเอาเอาสายสิญจน์มาแล้ว โอเค
เอ่อไฟไฟสีม่วงอยู่ใครอ่ะ
น่ะกล้ากล้ากล้ากดตัวบีกล้ากดตัวบีเรียกชื่อมันเร็ว
ไฟสีม่วงไม่ได้อยู่กู
บาบาร่าแจ็คสัน
กดตัวบีเรียกชื่อมัน โอเค ปล่อยด้วยกดตัวบีปล่อยพูดกดตัวบี
ไหนอะ
เปิดเปิดไฟให้หน่อยเปิด
ปล่อยพูดอ่ะ
บาบาร่าแจ็คสัน
ไฟให้หน่อยจะตั้งกล้องดู
อ่ะเปิดแล้ว
ตากล้องรอไทยอยู่นะฮะ
อ่ะโยนโยนมันพื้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 น
เฮ้ยมีใครเปิดน้ำยัง
ตัวบีสวย
ซิงค์ยังไม่มาเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าซิงค์มันจะเปิดเองเราไม่ต้องไปเปิด
บาบาร่าแจ็คสันเสียงกูก็ไม่ออกอ่ะ
ออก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 
บาบาร่าแจ็คสัน
ออก
ช่วยเอ้ยห้องน้ำมันอ่ะโอ้ย
กล้ากล้าเข้าไปดูกล้าเข้าไปดูเข้ากล้าเข้าเอาพามาเนี่ย
น้องครับน้องน้องช่วยเข้าไปดูได้ไหมฮะ เออพบอะไรไหมครับ
ออกมาออกมาให้น้องเขาอยู่เดียวน้องเขาอยู่เดียว เฮ้ยอะไรเฮ้ย
คิดไว้แล้วคิดไว้แล้วไว้ใจเกิดได้
เอ้ย
ผมคิดไว้แล้วเชียวหลอกเข้าห้องน้ำ
กล้า กล้าไม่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 แต่นี่จริงอยู่ในห้องน้ำน้ำมันสีดำเปล่าเนี่ย
มุกปืนฟืน
น้องน้องน้องไปเช็คให้หน่อยฮะ
เนี่ยมามาร์คมาด้วยมาด้วยมาด้วยเนี่ยเนี่ยมาร์คอยู่ด้วยถ้าปิดมาร์คก็จะอยู่ด้วยกล้าเข้ามาไม่กลัวไม่กลัวมีมาร์คมีมาร์คปิดไฟปิดไฟเราอยู่ด้วยกันสองคนนี่กับจูจูจีจูจีจูจี
จุจีจุจี
จูจี
ไอ้บ้า
ว่าโลกโลกใหม่มาก็ต้นกล้าเนี่ยแหละโลกจริง
เฮ้ยน้องน้องครับ
ผมไม่เล่นเกมผีเลยพี่ผมเล่นไม่ได้
น้องครับ
ผมไม่เล่นเกมผี
น้องเป็นอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยไปหลับไปหลับ
ไหน ไหนผีไม่เห็นสักตัวเนี่ยจริง
เฮ้ยไหนไฟดับเหรอ
ปิดไฟดิปิดไฟอ่ะอ่ะวินาทีความเป็นจริงแล้วนะ
เออตอนนี้เจออะไรไหมครับทุกคน
มันอยู่ในห้องนี้มันอยู่ในห้องนี
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้อง
้
บาบาร่าแจ็คสัน
เข้าไปกูเจอนะ
อยู่ไหนเนี่ย
อันน่ะอันแน่อันแน่
ๆเอาอีกแล้ว
ลูกศิษย์จะมาทำอะไรอาจารย์
ไอ้ทาม ทามทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเธอเจ้าเด็กฝึกงาน
กูยืนอยู่ตรงมุมนี่กูทำอะไรอ่ะ
เดิน
เดี๋ยวผมเช็คลงรถให้ครับ แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าอย่าอย่าดันตูดครับอย่าดันตูดครับ
ไม่มีใครดันครับไม่มีใครดัน
อย่าอย่าปิดประตู
ผมยังไม่ได้ปิดเลยครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยมืออยู่ไม่นิ่งนะเนี่ย
อะไรผมผมยังไม่ทำเลยนะฮะน้อง น้องใจเย็นนะครับน้องต้องใจเย็น
อี เอ็ม เอฟ ก็ไม่ขึ้นอ่ะ
เออไม่มีใครครับลองเข้าไปดูดิครับคุณลองเข้าไปดูดิคุณทามเข้าไปด้านในดูดิ
อ๋อเห็นแล้วครับเมื่อกี้ครับแล้วฮะ Are you there? Show yourself.
ยืนอยู่ข้างหลังเพื่อนมีผีอย่างเพื่อนยืนดูอยู่ไม่เห็นใครเลย
<laughs> มึงไปไหนกูไม่เห็นมึงเลย
ฮะ อยู่ข้างหลังนั่งอยู่ตรงมุมนี่ไง
มึงไปไหน
เฮ้ย
แต่ละคนเนี่ย
เด็กฝึกงานหนีมาอยู่ในบนรถกับกูแล้ว
น้องครับ น้องครับ
เอาเฮ้ยทำไมตัวมัน warp เน็ตมัน ping เปล่าวะ
อ๋อนี่คือ warp ใช่ไหมฮะ
warp warp เน็ต ping แหละ
ทำอะไรมันไม่
มามาเราเรา
เฮ้ย
เห็นเจอเลย
ไม่
ไม่เห็นเราเจอผีเลย
กูว่ามันเป็นสปิริตเว้ยไปด้วยกันไปด้วยกัน
ทามลองเข้าไปดูห้องน้ำดิ
มันเป็นสปิริตหรือเปล่าวะ
ทามลองเข้าดูห้องน้ำดิ
Motherfucker
ไม่มีอะไรครับดูอยู่ฮะเนี่ย
ลองเข้าไปดูข้างในดีๆดิมันอาจจะซ่อนอยู่ตรงชักโครกหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อไม่เห็นนะฮะ ดูอยู่ฮะ
เฮ้ยไอสัตว์กูจุดธูปอยู่ไม่ได้เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟฉายมาเ
เฮ้ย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 ว่า
เฮ้ย
ฮ้ยเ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 ฮ้ยพองพองพอง
กูด่ากูสี่ปุ๊บมันโผล่เลย
ไปแล้ว
เฮ้ยไปไหนหมดอ่ะ
น้องกล้วยฮะน้องกล้วยเออน้องกล้วย ว้าวว้าวว้าวดูด ดูนี่มี ghost orb เปล่ามี ghost orb เปล่า
เออดึงดิเฮ้ย
เป็นเด็ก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 
จริงเหรอ
เออ น้องกล้วยช่วยหยิบเหรียญข้างในได้ไหมฮะพี่ทำตกไว้ฮะ
ไม่น้องกล้วยต้องต้อง
เออ เออผมคิดว่า
ไม่หรือแบนชีวะ
ไปด้วยกันสองคนดีกว่าครับ
เออน้องกล้วยนำเลยฮะ
แบนชีมันบอกว่ามันจะมันจะแบบมี
พี่มองไม่ค่อยเห็นฮะ
ไม่นะ
เป้าหมายเดียวอะ เวลาที่แบบว่าอยู่อยู่อยู่คนเดียวอะ
เมื่อกี้ไม่เดี่ยวนะ <laughs>
แล้วกลัวไม้กางเขนด้วยนะ
แต่ซิงค์ดำยังถ่ายไม่ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวลองลองเข้าไปดูดิลองเข้าไปดูสักคนดิลองเข้าไปดูดิคนที่
น้องกล้วยฮะ
ต้นกล้าไปเลยครับ
ถือกล้องอ่ะ คนคนไม่คนคนที่ถือกล้องอ่ะมันต้องใช้ภาพไงต้องจับภาพไง
ต้นกล้าไปเลยครับ
เออผมผม
ประเด็นอ่ะ
ไอ้ทามมึงมึงมึงสะพายสะพายอยู่บนหัวปะเนี่ย
ผมไม่มีไฟฮะ
ใช่ใช่ไทม์ไทม์มีคนเดียวเลยครับ
สะพายบนหัวอยู่
ทีวี
ใช่ใช่ไทม์ต้องไปคนเดียวเลยเดี๋ยวดูดูในทีวีให้อ่ะ
เออผมไม่มีไฟฉายฮะน้องกล้วยฮะถือไฟฉายให้เออให้พี่หน่อยฮะ
โอ้โห นี่มันต้องลากไปได้
<laughs>
นั่นไงคุณมีไฟฉายไหมคุณเปิดได้
มันเป็นไฟกล้องฮะมันไฟกล้องมันแฟลชกล้อง น้องกล้วยฮะเข้าไปถ่ายหน่อยฮะ
อ๋อโอเค
คุณส่องอะไรครับส่องพื้นสิครับคุณส่องอะไรของคุณเนี่ย
ใจเย็นๆคุณอย่าดันตูดแป๊บนึง
ซ้ายครับซ้ายห้องซ้ายห้องซ้าย
เสียงอะไรอ่ะ มันโผล่มาจากห้องไหนอะทาม
ห้องน้ำนั่นแหละ ห้องกลางนั่นแหละ
ห้องน้ำ
เฮ้ยผมก็เดินตามมาติดดิ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ยัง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 ไม่มีอะไรฮะ
ยัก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  ทำพูดมาหน่อยพูดมาหน่อย
น้องน้องต้องใจเย็นฮะ Barbara
บอก show me หน่อย
เฮ้ย
show me show me
show me show yourself Barbara Jackson show yourself Eat my friend fucker
ไม่ต้องออกมาไอ้ผีเวรกูปิดประตูให้หมดเลย
ซี่
เอ่อโทษนะครับเอ่อผีมันผ่านประตูได้นะฮะคุณคุณกล้วยฮะ
จับพุซี่พุซี่
โอ้ย
<laughs> ผีเขาไม่มาเปิดประตูหรอกฮะ
ผีทะลุผีทะลุเสียด้วย
Barbara Jackson
ไหนอ่ะ
show yourself eat my friend my friend want to see you เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณกล้วยครับคุณกล้วยคุณกล้วย
อ่ะโอ๊ยเน็ต ping เน็ต
มาใช้
ping เน็ต ping เน็ตมัน
มาใช้
ping เน็ตมัน ping
เอาอีกเอาอีกทำเอาอีกเอาอีกผียังไม่พอหยีผียังไม่
มาใช้ มาใช้กันครับมาใช้กันครับ
เฮ้ย
ออกมา ผีแปดแล้วผีแปดแล้วผีแปดแล้ว
ตัว
เอาอีกทำเอาอีก
Are you there?
ได้มาแล้ว
ฮะ
ทำไมไม่มีแล้วอ่ะไปแล้วอ่ะ
โอ้
Barbara
มาเดี๋ยวกูจัดให้
เดี๋ยวผมไปดูจอให้
<laughs>
กูว่าไม่ใช่ผี
เออ อันนี้เออกินกินกินน้ำขิงหน่อยไหมฮะ
กูว่า คน คนเมา
เออผมผมว่าเสียงนั้นไม่น่าใช่นะฮะ
บาบาร่าแจ็คสัน
เออเออเดี๋ยวน้องครับผมเดี๋ยวน้องทำ ภารกิจด้านซ้ายนะครับผมน้องน้องลองเข้าไปดูด้านซ้ายนะครับในห้องซ้ายครับ
Are you there? Show me.
เออคุณทามครับดูด้านซ้ายนะครับคุณทามห้องซ้ายนะครับ
Do something.
เออเออน้องมาไหนแล้วฮะ
อ่าผมอยู่ดูจอที่รถครับ
Do something. มันบอกว่าถ้า
แบบรา
Phantom ถ่ายรูปแล้วมันจะหายไปตอนมึงถ่ายมึงถ่ายได้ปะ
ใช่โอ้
มาละมาละมาละ
ย
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวนเฮ้ย
ถ้าผีเด็กถ้าผีเด็กถ้าผีเด็กถ่ายถ่ายถ่าย
เด็กเวน
ใช่ไหม
ถ่ายไม่ได้อะ
ทำถ่าย
ใช่ไหม
ทำถ่ายขึ้นบนขึ้นบนทำขึ้นบนประตูล็อกขึ้นบนเดี๋ยวมึงแตกเดี๋ยวมึงแตก
แตกไอ้เหี้ย
อ๋อบอกแล้วให้ขึ้นบน
ไอ้เหี้ย
โคตรอ่อนปวกเปียก
บอกให้ขึ้นบน
กูโดนอีกแล้ว
อ่อนปวกเปียก
แม่งเอ้ย
มาขึ้นรถตอบเดี๋ยวพาไปที่อื่นดีกว่าที่มันไม่ค่อยน่ากลัวเอาเอาที่น่ากลัวดีกว่าเอา
มึงถ่าย
ใช่มัน
โรงพยาบาล
รูปติดปะมึงถ่ายรูปติดปะ
มันติดมันไม่ติดอะไอ้เหี้ยคือมันมาแวบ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 อะ
ติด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 ไม่
ติดเหรอ
เห็นอยู่นะ
ทำมึงถ่ายติดแล้วมันเขียนว่า ghost
เห็นอยู่นะ
ถ่ายติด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 
ตั้งก่อนตรงนี้ ก่อนที่มึงจะถ่ายนี่มันติดอยู่แล้วมันเขียนว่า ghost
งั้นตอบเลย ตอบเลยแบนชี
แพนทอม
เฮ้ยเฮ้ยแดงไอ้เหี้ยไม่มีคนดูรถตู้นี่
Phantom ทำไมวะ
มาแล้ว
คงโดนขโมยไปแล้วนะฮะโห
ถูกต้องผมคอยดูจอคุณอย่างดีเลยนะครับเมื่อกี้ซ้ายขวาดูผีอย่างดีเลยนะ
ต้องต้องขอบคุณมากจริงๆ อืม
ฮะบอกได้คำเดียวฮากันคืมคืมอ่ะ
เออ คือแม่มึง <laughs>
อันนี้นี่ไม้เขียนของกูไม้เขียนกูไม้เขียนเฮ้ยเอ้ยเอาหนึ่งอันหนึ่ง
ที่ชื่อลินดามาร์ติเนสมาร์ติเนส
มันไม่ได้กลัวไม้เขียนนะ
เฮ้ย
ผีตัวนี้ไม่ได้กลัวไม้กางเขนนะกลัว smudge stick ครับ
กลัว กลัวกลัว
กลัวมา smudge stick
กลัวเอ้ยอย่ามาล้อหลอก
ทิ้งแล้วอยู่ใต้ตีน
อันนี้คือต้องมีใครในทีมเห็นผีคนหนึ่ง
ไหนวะ
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
แล้วก็จับ motion sensor แล้วก็ใช้ smudge stick ไล่ผี
เอาไฟแช็กไปเนี่ยเนี่ยไฟแช็กอยู่เนี่ย
เอาเลยครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในรายการคนอวดหมีนะครับผมเทคที่สองนะครับผมทุกคนครับซึ่งก็ด้านหลังที่คนเห็นอยู่นะผมเป็นโรงพยาบาลเก่านะครับผมเอ้ยเพื่อนว่าไงต่อนะลืมแล้วเมื่อกี้ที่คุยกันอะ
ยกเว้นพวกยา
มาโรงเรียนโรงพยาบาลเนี่ย
มันเป็น มันไม่ใช่
ลงลง ลง
สงครามสอง
อ่า
มันเป็นที่ที่เขาเอาศพหรือว่าทหารที่บาดเจ็บมาไว้ที่นี่
ถูกต้องถูกต้องครับผม
หลังจากนั้นทหารน่ะเขาเริ่มบ้ากันเพราะอะไรก็ไม่รู้
อ่
แล้วมึงอะเริ่มบ้าเพราะอะไร
หลังจากสงคราม ไป
ทำอะไรผมไม่ได้หรอก
ดีครับดี ไม้กางเขนมีแค่อันเดียวนะคุณต้องกล้าดูแลให้ดี
ก่อนเข้าเนี่ยพูดเก่งกันเหลือเกิน
มาไปต้นกล้านะ
ถ้าเกิดมี ถ้าเกิดมีผีอ่ะขอแค่ต้นกล้าเฮ้ยเราเอากล้องไปด้วยดิเฮียไม่เอาอะไรไปเซ็ตเลยเหรอฮัลโหล
ก็ใส่เข้ามาดิกูสะพายหัวกล้องมาแล้ว
ฮัลโหล
เออกูถือนี่มาแล้วอะ ว่าเจอ
เฮ้ยกล้องหล่นกล้องหล่น
เอาต้นกล้าอย่าทิ้งอย่าทิ้งกล้อง
ไอ้เหี้ยกูไม่มีไฟดิงั้นน่ะ
มีเนี่ยกดตัวทีกดตัวที
แล้วก็ไม่บอก
เออ
ไอ้เหี้ยมันโคตรมืดเลย
จริง
เฮ้ย
โทรศัพท์ดัง
ต้นกล้าอย่าอย่าทิ้งกู
ข้างหน้ากูเลยข้างหน้ากู
ไอ้ ไอ้
อย่าทิ้งกู
ข้างหน้ากู
ทำไหนล่ะ
มาขวาต้นกล้ามาขวามาขวา
ไอ้ทาม
อะไรกูอยู่นี่
มึงไปไหนแล้วไอ้มาร์คอ๋ออยู่นี่
ไอ้ อยู่นี่ไม่ได้ไม่ได้ต้นกล้าระวังแผนเมื่อกี้มึงเจอหน้ามึงเหรอทาม
โอเค
เนี่ย
นั่นไง
ไม่เสียงเสียงระฆังมันอยู่ไอเสียง โทรศัพท์อยู่หน้ากูเนี่ย
มาร์คมึงอย่าหันหน้าบ่อย
สิบองศา
นี่นี่ทางนี้ตามเข้าไปดีกว่า
นี้เหรอทำ
อันนี้สิบสิบตรงไม่ใช่ว่ะ เก้าตรงเนี้ยเออตรงที่ทีมเดินอะมุมห้องอะมุมห้องเนี่ย
มาเดิน มาร์คดูหลังให้ต้นกล้าไม่ต้องไม่ต้องกล้าเดินมาทางนี้แต่มา
ตรงเนี้ยสิบ
กูว่าห้องนี้เว้ยกูว่าห้องนี้เว้ย
ดูหลังให้
ไปไปเอาหนังสือมาเลยทำห้องนี้เจอละเจอห้องนี้ละ
กูห้องนี้เหมือนกัน
แต่กู
ห้องนี้เลย
ต้นกล้าเอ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 า
ว่าเดี๋ยวกูรอข้างนอก
ห้องเนี้ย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 
ไม่ไม่ต้นกล้ามาด้วยกันต้นกล้ามามาร์ค
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ห้องที่อยู่หน้ากล้องเลยเข้าไปเอาเข้าไป เดี๋ยวไปเอาหนังสือมาก่อน
โอเคเดี๋ยวจุดธูปก่อนไปไอ้เหี้ยธูปหล่น
ไอ้เหี้ยมึงก็มาทำอะไรตอนนี้ล่ะ
<laughs>
ไม่ล่ะเนี่ย
ไม่ต้นกล้ากูตกกูตกกล้าทิ้ง
ทิ้งไปเปิดประตูไม่รู้
ให้เปิดประตู ต้นกล้าทิ้งก่อนต้นกล้าทิ้งก่อนทิ้งก่อน
ไอ้ ไอ้เหี้ยใครเปิดประตูเมื่อกี้มึงก็เห็นอยู่
เออ
ทำทำหนังสือได้ปะเอา
เฮ้ย
อย่าอย่าอย่ามัน
เดี๋ยวกูเข้าไปรับโทรศัพท์กัน
มัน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 ทำให้เราจิตอ่อนอย่าจิตอ่อนไปกับมันเราต้องเข้มแข็งไว้
เข้มแข็งอยู่เปิดไฟในห้องสว่างขนาดนี้ไม่กลัวหรอก
มึงบอกตัวเองก่อนเถอะไอ้เหี้ย
เชี่ยเฮ้ยตกใจหมด
แปะไหนขอบประตูห้องเหรอ กูแปะนี่นะ
เออไปไป คือถ้าผีภาพมันจะเป็นเป็นสีอะไรนะสีแดงเหรอ
สีเขียว สีเขียวสีแดงคือไม่
เดี๋ยวกูรับโทรศัพท์เอง
รับได้ด้วยเหรอ
ต้นกล้ามีอะไรจะบอก
ว่า
เราไม่ได้เปิดไฟตรงนี้ไม่ใช่หรอวะ
กูเปิดกูเปิดกูเปิด
นั่นไง
เปิดทำไมเปิดทำไม
ใจเย็นสิคุณเรามาสี่ปรึกษาเพื่อนในทีมก่อน ทำไมเวลาเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเสียงมันต้องหลอนทุกที
ใช่เขาสร้างบรรยากาศ
นี่นี่ไฟไฟแช็ก
เพื่อน
แล้ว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 กูต้องเอาเอาเอาวางไหนเฮ้ยมันก็เดินมากับกูเนี่ย
Do something.
ไฟแช็กไฟแช็กอยู่ที่กูอะ smudge stick อยู่ ไหนอะ
Are you here?
แป๊บนึงใครจับกล้องอยู่อ่ะ
เฮ้ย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 มีเสียงแอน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 ขวามือเมื่อกี้
Are you here? Give us a sign. ผีตัวนี้ไม่ตอบอ่ะไม่ตอบเลยไม่คือ
ผีนี้มีผีนี้มีผีนี้มี Ghost Orb นะ
มีปะ
มีเหรอ
มี Ghost Orb มีเชื่อกูแมวแมวแมวมาดูเช็คเลยมี
แล้ว
Are you there?
มี Ghost Orb
เฮ้ยมันพูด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 กูมันพูดกูมันพูดกูมันพูดกู มันพูดมี ghost orb แล้วก็มีพูด
ปิดทำไมเนี่ย
เอ้ามีคนเห็น quest event แล้วเหรอ
แสดงมีคนเจอผีแล้วเด็แต่เราไม่เห็นอะ
คนเจอผีแล้ว
กูนี่ไง กูนี่ไง
ลินดามาติเนส
อ๋อมัน มันแค่ตอบก็จบแล้ว
Are you there? มาร์ติเนส มันตอบ hello อ่ะ
เฮ้ย
กล้าเป็นอะไร
Uh, give us a sign. Show me.
ทำอะไรเนี่ย
Show yourself เฮ้ยเอาแม่งบอก away
มันบอก away away คืออะไรวะ
มันจะมาละ ไปไกล ไหนอะเครื่องมา
No I'm here. Do you know who we are?
Are you there? Show yourself.
Show me. มันบอกกูไปได้
อย่าอย่าเพิ่งไปอย่าป๊อตอยู่ก่อนใจเย็น
อ่ะมึงออกไปกูไปละ
อยู่ด้วยกัน ต้นต้นกล้าต้นกล้าลองคุยกับมันดิ
เฮ้ย
อ่ะต้นกล้ากด B พูดดิฮัลโหล
ฮัลโหล my friend ฮัลโหล ไม่ตอบ
Show yourself. ฮะ
มันบอกว่าอะไรนะ
Four มันพูดชื่อ
What the fuck?
<laughs> four
เอ้ย
เหี้ยหลอน นี่หลอนจริงเลยสัสอันเนี้ยไอ้ไทม์หลอนเลยเหี้ย
อันนี้น่ากลัวเลยเฮีย Dude, how do you know that, bro?
<laughs>
Easy. How do Whoa, what the
What
Bitch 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 bitch
เฮ้ยประตู
bitch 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 bitch
อย่าปิดประตูบ่อยสิเดี๋ยวออกไม่ทันเดี๋ยวก็แตกหรอก
bitch bitch bitch
ปกติก็แตกทุกคืนนะ
เออเดี๋ยวคนคนละแตก
ให้ให้ให้ต้นกล้าอยู่คนเดียวลองดูต้นกล้าไม่เคยเจอเลยต้น กล้าไม่เห็นผีเลย
Are you there? Next.
มันบอกว่าอะไร next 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 next
Next อะไรอ่ะ
ถัดไปถัดไปถัด ไป
Next what อยู่ข้างๆห้องเหรอไม่ใช่
อยู่ห้องเปล่าอยู่ข้างห้องเปล่าไปอีกห้องถัดไปดิ
เออ
มันเป็นห้องน้ำเอ้ยเป็นห้องเรียนนี่หว่าเพื่อน
กูเสียวหลังเอง
เก็บอี เอ็ม เอฟมาดิ
เฮ้ยแล้วมึงไม่พากูล่ะ
เก็บ อี เอ็ม เอฟ มาหน่อยเดี๋ยว
โอ้มาต้องต้องต้องหน้าปล่อยมาร์กี้อ่ะมาร์กี้เก้าสิบคนเดียวเลยคนอื่นห้าสิบอ่ะ
เออ มาร์คมึงมาเก่งกินยาคนเดียวเลย มานี่เลย โอ้โหทำเป็นคอนเทนต์ไอ้เหี้ยโคตรป๊อตเลย
ไม่เอา <laughs> กูทำ quest สดสอง quest สอง
มึงไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
quest นะเพื่อน
ไม่เกี่ยว
เออ ghost orb เห็น
คอนเทนต์คือของมึง
ghost orb เห็นในห้องนั้นมันน่าอยู่ห้องนี้แหละเพราะเห็น
ใช่
ghost orb ในห้องนี้เอางี้เอางี้
บอกแล้
เราเออคุณธามไทคุณออกมาแล้วปล่อยให้คนที่ชื่อคุณกล้วยน้ำว้าเข้าไปอยู่คนเดียวครับ
ว
เออน้องกล้วยครับ
กูอีกแล้วเหรอ
ต้นกล้าต้องเจออ่ะมันมันต้องเจอก่อนนอนคืนเนี้ย
กูยืนบังประตูให้มันจะไม่ปิด
ครับออกมา
ออกมา
ออกมา
เฮ้ยโทรศัพท์มาโทรศัพท์มา
ปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิดประตูปิดประตูปล่อยปล่อยให้คุณกล้วยน้ำว้าเขาอยู่คนเดียว
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเปิดลง
ยังไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้เหี้ยเสียงมันมาเมื่อกี้มันคำรามเลยนะ
มันทำรามยังไงครับ
เมื่อกี้
แข็งใจหน่อยทุกคนแข็งใจอืม
Show yourself.
บัตตี้แมรี่ดิ
พี่พงศ์ขอบคุณครับ
บลัดดี้แมรี่ดิ
ฮะพูดอะไรวะ
มันบอกโทรอีกแล้วอ่ะเป็นอะไรกับเลขสี่
Please
มันโทรศัพท์มาเนี่ยมันโทรศัพท์มา
come. Where are you?
มันตอบว่าอะไร
Close.
close มันบอก close มันบอก close ใกล้ๆมึงอ่ะ
โค้ชอะไรมาอยู่ใกล้ๆมึงอ่ะ
ก็ออกมาดิวะ
บอก show me ดิ show me
Show me.
show me do something บอกให้มัน do something do something
นี่ไงโอเค โอเค โอเค
เชื่ออยู่
มันมันไม่มาเลยเว้ยมันไม่มาเลยดูดิมันไม่กล้ามาเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
ผิดปกติแล้ว
เฮ้ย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 มันมา มันมา อุ้ยนี่ไง นี่ไงไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เห็นเหรอ
ยังไง เฮ้ยกูเห็นเมื่อกี้
กูได้รูปแล้วอะ
ในห้องขวามือในห้องขวามือ
กูได้รูปแล้วอะกูได้รูปแล้ว
รอกูด้วยรอกูด้วยมึงรอกูก่อนในห้องขวามือในห้องขวามือ
<laughs> ไม่ มันต้องให้มันเดินออกมาเว้ย มันถึงจะโดน motion sensor เว้ย
ไม่มัน มัน
ไม่มีแล้วมันหายไปแล้วเมื่อกี้มันยืนตรงกลางเลยเมื่อกี้
ใช่มาร์เก็ตมันมันต้นกล้าเข้าไปดิอย่ากลัว
ไม่ไม่ไม่หยิบหยิบไอเซนเซอร์เนี่ยเข้าไปติดข้างในได้ป่าวะ
มึงทำกูกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเป็น back หลังให้กูเป็น back หลังให้
แป๊บนึง
ทำเลยพอดีมือไม่ว่างว่ะมือถือของเต็มเลย
ใช่ใช่
<laughs> ไม่เขียนหนังสือไม่ได้สรุป
ปิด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 
หนังสืออยู่ไหนอะไม่เขียนว่ะ มึงวางหนังสือตรงมันเลยไม่เขียนว่ะ
รีบติดเถอะ รีบติดเถอะ
ไม่
เราถ่าย
เออมาไว้ข้าง
มาร์คมึงโยน
รูป
หลัง
กันนะนะ
มาร์คมึงโยนไม่งั้นมันไม่ได้
ไม่
โอ้ย
ไม่
ฉลาดเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยแล้วกูติดยังไงเนี่ย
ไม่ไม่มันติดบนพื้นไม่ได้เหรอติดตรงที่มันวางอ่ะมันมันต้องติดทางผ่านมันอ่ะ
นี่ไง
อี เอ็ม เอฟ ไม่ร้องเลยใช่ไหมมีมีใครถืออี
ไม่ร้องเลยไม่ร้องเลยไม่ร้องเลยวางอยู่เนี่ย
เอ็มเอฟไหม
ให้ให้กูวางบนพื้นอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้ดิ
มันต้องติดฝาผนังเปล่า
ไม่เราขาดหลักฐานอะไรแป๊บนึงนะ
fingerprint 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 เชื่อ
Where are you
กูเข้าไปหาให้
ไฟฉายไฟฉายสิ
ฮะมันตอบ
อยู่กูอยู่กู
มันบอกไอ
มันตอบ Spirit Box ตอบมันพูดอะไรนะ
มันบอกได้ มันบอกได้
Spirit Box มันตอบอยู่แล้วมันตอบนานแล้ว
มันบอกว่าได้
กูถาม Where are you ตอบได้เหรอ มันอะไรของมันเนี่ยเข้าใจอะไรผิดปะวะ
โอ้โหเพื่อนอย่าเพิ่งไปบนห้องสิกูนั่งคนเดียวหลอน โอ้ยมึงปิดไฟอ่ะหัว เปิด
Where are you
โอ้ อย่าเพิ่งไป ดูด้วยกันก่อน
ต้องการเป็นเรื่องอะไรวะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เอ้ยไฟดับไฟดับไปมาแล้วไปมาแล้วมาถ่ายรูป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 
ไอ้ลูกผีเด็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 กเจอแล้วผี
เห็นแล้วเหรอ
เอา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 มาตั้งเขนกูไม่อยู่
เอ้ยแล้วมันคานมันคานมันคานมาต้นกล้าถอยต้นกล้าถอยต้นกล้าแตก
โอ้ย โอ้ยกูเร็วสุดแล้ว กูเร็วสุดแล้ว
ต้นกล้าเร็วต้นกล้ามันคานตามมึงมา
ไอ้เหี้ยกูเร็วสุดในแค่นี้แหละกูไม่ได้สักแขนอยู่แล้วกูจะหนีมันทำไมอ่ะ
ต้นกล้ามันคานตามมึงมา
มาร์คโยนอะไรใส่ไปเลยดิ
กูกำลังรีบอยู่ ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงมันจะตึกตักตึกตักตึกตัก
ไอ้เหี้ยมันคานไม่หยุดเลยต้นกล้า
เฮ้ยเฮียอะ
ต้นกล้าลงไป่ต้นกล้าตามมาไอ้เหี้ยมันตามมันตามใครมันตามมันตามมันตาม
กูกูแตกกูแตกกูแตก กูแตก
ไปแล้ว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 ไปแตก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 
อ้าวกูบอกแล้วกูมีไม้กางเขน
ไม่เข็มไม่ได้ช่วยเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยหลอก
โอ้ย
พ่อ
ไอ้เหี้ยแม่ง้คานอย่างเร็วเลยกูนึกว่าสไปเดอร์
โอ ย ไอ้
ไอ้สัส
แมน
เหี้ย
พวกมึงอะทิ้งกูหมดเลยไอ้เหี้ยให้กูออกประตูหลังคนเดียว
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอะอยู่ไกลสุดเลยอีมาร์ค
เดี๋ยว
มันจะเอาไอ้ทามอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมมันจะเอากูอะ
ทำไมกูมีสิบสี่เปอร์เซ็นต์วะ
มามึงกินยาเพื่อนหมดเลยอ่ะ
สมองมึงไง
เออ
ไม่ใช่ไม่หมด
มาร์คกูซื้อมากูไม่เคยได้ใช้เลย
ไม่หมดไอ้ทีม ก็กิน
ไอ้เอ้ย
ไม่ กูกินไปสองฟืด
ตามมึงแล้วมาร์คตามมึงลุยแล้วไม่งั้นกูเข้าไปตายแน่
กินไปอันเดียวเอง
ดูสมองกูมีอยู่สิบ
ไม่คือจบแล้วเรารู้เราเราเรารู้คำตอบแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
ยังยัง
กูเป็น backup แล้วกูเอาเกลือไปแล้วตอนเนี้ยกูไม่รู้แล้ว
เดี๋ยวกูมากูไปฉี่ก่อนแป๊บนึงไม่ไหวแล้ว
คือ
เฮ้ยกล้าเยี่ยวแตกเลยเหรอ
คือไม่ใช่
กูผิดเองอะที่กูแดกยาช้ากว่าไอ้มาร์ค
ไปเลยเนี่ยเลือกกูน้อยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> โอ้แล้วกูสองคน
อี เอ็มเอฟร้อง อี เอ็ม เอฟ ร้อง อี เอ็ม เอฟ ร้อง
ยังไม่ร้องเหรอ
เออ อี เอ็ม เอฟ ร้อง
งั้นตอบได้แล้วเนี่ย
ไม่ใช่โปรตุเกสดิอย่างเงี้ย
แง่แง่
กินกิน
จิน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  ไปเลย
สรุปคืออะไรอ่ะ
จิน
จิน
เฮ้ยกินอะไรชีวิตที่เฮียอะไรเกมเนี้ยอย่าไปเล่นเด็ดขาดนะ
แอ
เห็นป่ะ
บ
ถ้าถ้าไม่เชื่อไอ้มาร์คนี่เรียบร้อยแตกแตกทั้ง
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตี้
จริงอันนี้เนี่ยถ่ายติดถ่ายติดไอ้ก้าเลยเนี่ยโอ้โหก้ากำลังชูไม้กางเขนใส่แม่งเลยตอนนี้รูปเนี้ย
คือกูเห็นแค่รูปซ้าย
กลัวกูใหญ่กลัวกูใหญ่
<laughs> ดูดิเนี่ยรูปเนี้ยโอ้โห
ไม่เห็นไม่เห็นของกูไม่เห็น
เต็มเต็ม
จริงๆรูปนั้นคือกูไล่มันนะเว้ยมันวิ่งหนีกูมันเขียนไล่มันอยู่
อ๋อวิ่งหนีไง อันนี้คือมึงไล่ไม่อยู่
ใช่กูไล่มันอยู่นั่นนะกู
คือแบบ
แล้วนี่
ไล่มันอยู่
คือแบบถ้าต้นกล้าถ้าต้นกล้าหยุดวิ่งนิดนึงนี่คือไปแล้วอ่ะ
แล้วนี่หันมาทางกูทำไมเนี่ย
ไม่ไล่แบบ
เออ
เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนๆผมด้วยนะครับฝากต้นกล้าฝากมากกี้ด้วยครับผมฝากทีมด้วยนะฮะไม่ดำช่องครับแต่ฝากด้วยครับไม่
อันนี้คือน่าจะเป็น อี พี เดียวแล้วก็จะไม่มี อี พี ต่อไปแล้วครับผมเกมนี้ครับ
<laughs> เจอคลิปหน้าครับผม See you peace.